YouTube Channel ลุงชัยหัวใจเกษตรเสนอรายการสรุปราคาขายส่งผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตรทำเกษตรให้รวยด้วยการตลาดนำการผลิตพิชิตความยากจน ราคาซื้อขายในแต่ละวันมีขึ้นมีลง ราคาซื้อขายในตลาดกลางอาจสูงหรือต่ำกว่าราคาหน้าสวนและท้องตลาดทั่วไป ตามสาเหตุและปัจจัยที่เกี่ยวข้องตามแต่ละพื้นที่ สรุปราคาผักราคาขายส่งผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตรประจำวันที่
สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองห้าหกห้า ราคาขายส่งกล้วยน้ำว้าขาวนวลเบอร์เล็ก จากตลาดกลางวันนี้ แปด บาทต่อหวี ราคาขายส่งกล้วยน้ำว้าขาวนวลเบอร์กลาง จากตลาดกลางวันนี้ ยี่สิบ บาทต่อหวี ราคาขายส่งกล้วยน้ำว้าขาวนวลเบอร์ใหญ่ จากตลาดกลางวันนี้ สี่สิบ บาทต่อหวี ราคาขายส่งกล้วยไข่กำแพงเพชรเบอร์เล็ก จากตลาดกลางวันนี้ สามสิบห้า บาทต่อหวี ราคาขายส่งกล้วยไข่กำแพงเพชรเบอร์กลาง จากตลาดกลางวันนี้ สี่สิบ บาทต่อหวี ราคาขายส่งกล้วยไข่กำแพงเพชรเบอร์ใหญ่ จากตลาดกลางวันนี้ สี่สิบห้า บาทต่อหวี ราคาขายส่งกล้วยไข่จันทบุรีเบอร์เล็ก จากตลาดกลางวันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งกล้วยไข่จันทบุรีเบอร์กลาง จากตลาดกลางวันนี้ สามสิบห้า บาทต่อหวี ราคาขายส่งกล้วยไข่จันทบุรีเบอร์ใหญ่ จากตลาดกลางวันนี้ สี่สิบ บาทต่อหวี ราคาขายส่งกล้วยหอมทองเบอร์เล็ก จากตลาดกลางวันนี้ สามร้อย บาทต่อเข่งเข่งละเจ็ดหวี ราคาขายส่งกล้วยหอมทองเบอร์กลาง จากตลาดกลางวันนี้ สี่ร้อย บาทต่อเข่งเข่งละเจ็ดหวี ราคาขายส่งกล้วยหอมทองเบอร์ใหญ่ จากตลาดกลางวันนี้ หกร้อย บาทต่อเข่งเข่งละเจ็ดหวี จบการรายงานสรุปราคาขายส่งผักประจำวันขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ตลาดกลางสินค้าเกษตร ผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าได้เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์โปรดช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ